สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับกะอยู่กับช่องลำนำอีสานคือเก่าครับบ่าวหมูกับสาวหน่อย นี่ครับมาเปิดกบมือนี้ได้หลายโตอะไร เอฟ ซี แต่ว่าผมหักกำลังถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง นี่ครับ กบน้อยครับสาวหน่อยได้หลายโตอะไร เอฟ ซี เดี๋ยวมาลุ้นมาติดตามกันครับใส่โชว์ให้เขาเบิ่งเนี่ย นี่ครับได้หลายโตเลยได้ เอฟ ซี นี่นี่กบน้อยครับ เทิงเขียดเทิงกบ เอฟ ซี เดี๋ยวมาติดตามต่อครับขันพ่อจังไดเดี๋ยวผมสี ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งครับกบครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับพ่ออีกโตแล้ว นี่แหละครับเขาสิอยู่จังซี่ละ สาวหน่อยเป็นคนพ่อครับเดี๋ยวผมจะจับครับ ปึ๊บเอาสาวหน่อย
นึกว่ามันนึกว่าบ่แม่นกบ
กบมันสิเข้าง่ายครับ เอฟ ซี แต่ว่ามันกบหน่อยครับโชว์แน่น้อย นี่ครับ เอฟ ซี เป็นกบหน่อยจังซี่ละ นี่ครับ โอ้ย สุดยอดเลย
นี่เปิด
เป็นไอ เป็นเฟื่องครับ เอฟ ซี เฟื่องมาแต่น้ำมันบกครับอยู่หน้าเจ้าของนี่ละ มือว่านเนี่ยมาจับปลาขอนได้หลายเลยนะ เอฟ ซี โอ้เขียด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  นี่ครับ
โอ้ย
อันนี้
นี่หมองนี้มันออก
โอ้ยนี่ห้อยมันเห็นบ่ เอฟ ซี นี่ห้อยกบอยู่ครับนี่ ตัวนี้ละตัวของนี่ละมันหมุนไหม
หมองมันใหญ่มันใหญ่
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ เอฟ ซี สิพ่อบ่ เดี๋ยวผมพาเคลียร์หาเลย เฮ้ยโดดแล้วโดดแล้ว ตามตาม โอ้ยโดดเขานี่ซ้ำ เป็นเฉียดอีโม่ครับ เอฟ ซี บางหันเฉียดอีโม่น้อย บ่แม่นกบ โอ้ย เฉียดอีโม่เขาง่ายกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้นบ้างนี่ครับสิพ่อจักโตบ่ นี่แหละครับมันสิเป็นจังซี่แหละนี่นี่เป็นเฟี้ยง ไอ้เพิ่นเจียวเขาแล้วนะ เอฟ ซี ใส่รถเจียวครับ ใส่รถเกียว โอ้ยออกอีกแล้วเขียดอีโม่ โอ้ย มันตัวน้อยเนาะมันแน่บ่เห็นคือกบเนาะ กบน้อยยังว่ามันตัวใหญ่อยู่เด้ เอฟ ซี เขียดครับบางหัน โอ้ยนี่ครับนี่ห้อยเขาอยู่นี่ เป็นจังซี่แหละครับนี่ เป็นห้อยเขาอยู่ครับบางหันนี่ออกจากหูนี่ครับเขียดอีโม่ นี่ครับเบิ่งเขียดน้อยอยู่กัน
หาอยู่
โอ้ย เดี๋ยวกันพ่อผมสิถ่ายเบิ่งอีกครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี อีกตัวครับ สาวหน่อยคนพ่อ ญาติมันเต้นครับสาวหน่อยมา
ห้อยมัน
เดี๋ยวมาเบิ่งห้อยห้อยมันอยู่ครับ เอฟ ซี นี่ครับ เขาเฮ็ดเทียมอยู่จังซี่ล่ะ เอฟ ซี ถอยดากเขาเขาสิเขาง่าย เอฟ ซี โอ้สาวหน่อยแม่ หมานี่เลยครับ ตัวน้อยขันหลายตัวพ่อปน เอฟ ซี นี่มันได้หาหกตัวเลยได้ครับนี่คำว่าหลายกว่านั้น นี่ครับ นี่ โอ้ที่เด็ดเลยวะ สุดยอดเลยเดี๋ยวติดตามต่อครับ เอฟ ซี ครับ
นี่มันจะเป็นร่อง
จับก้อนอีกแล้วครับ เอฟ ซี สาวหน่อย บ่ยอมให้มาถ่ายเลยโอ้ยได้อีกแล้วครับหมานหมาน
เราไปกินข้าวก่อนเฮามาเปิดไป
ไม่ทันหอดสิบนาที เดี๋ยวให้ถ่ายคลิปหอดสิบนาทีก่อน โอเคโอเค ไอ้น้องผู้หิวเขา เอฟ ซี ผมกะถ่ายคลิปบ่ทันหอดสิบนาทีเดี๋ยวตอนครับหอดสิบนาทีเดี๋ยวผมจะหยุดครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับ ก็โอเคครับ เอฟ ซี บักหมีผู้มันหิวข้าวแห้งแล้ว น้องผู้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าได้จักตัว ที่จับกันนี่ เอามาตีธงให้พ่อให้ลูก น้องผู้ เร็ว
หิวข้าว
โอ้ยเอาสาวหน่อย ตีธงเบิ่ง ให้เขาเจ้าเบิ่ง เอ็นเอ็นนิดหน่อย มาเบิ่งกบกันครับนี่ครับกบหน่อย เขาง่ายเลยครับ เอฟ ซี เขาอยู่ใต้เฟี้ยงเห็นบ่ครับดินแดกๆทั้งกบทั้งเขียดครับนี่ ผีอยู่ฟังผีเห็นบ่ครับ เดี๋ยวทิกมาหากันก่อนให้ เอฟ ซี เดี๋ยวเบิ่ง คักๆก่อน ขอโทษด้วย เอฟ ซี เลยกล้องมันสั่น ว่าเป็นโทรศัพท์ครับผมถือถ่ายเบิ่งเลยนี่แหละ เอฟ ซี เห็นบ่ครับเปิดในเฟี้ยงวางหันเองนี่ เล็กโตนี่ นี่ ตัวงามครับนี่พ่อปนครับตัวน้อย นี่ ซุ่มขี้ดื้อครับเขาแงบ นี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า โอ้แม่นได้เจ็ดแปดตัว ตัวน้อยเนาะ เอฟ ซี เนาะเจ็ดสี่ว่าอย่างไร กบหน่อยครับเมื่อวานได้ไปหลาย เอฟ ซี ประมาณเกือบยี่สิบตัวที่เมื่อวานเทิงตายเทิงขังไปครับ อันนี้ก็มาจับเอาอีกรอบขี่เก้าหมองมา จับปลาละ เอฟ ซี นี่ นี่ครับหมองนี้ละ นี่น้องผู้เมื่อวานนี่โดดคุบปั๊บปั๊บเลย เฮ้ยเห็นหลังปลาดุกผมนึกว่าได้ปลาคอให้น้องผู้โดดคุบเอาตาหน่อย